วันนี้นะคะ น้องคนนี้ไม่ต้องลงไปทำเล็บถึงที่สุราษฎร์มาทำเล็บแค่ call to เอส ซี service นะคะ Delivery เราก็จะมา Delivery เล็บถึงที่เลย ต่อเล็บยาวแบบนี้มันแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างมาก
เอ ที เอ็ม เหมือนกัน
เออ พี่เหมือนกัน
ตัวดีเลย เราจะก้มเก็บเหรียญครั้งละชั่วโมงไม่ได้นะ เพราะว่าเหรียญเหรียญหนึ่งอะกว่าเราจะเก็บได้อะ
แล้วพี่ก็เข้าห้องน้ำไม่ได้ กดชักโครกไง
อ่า
แต่ว่าเป็นคนมีเพื่อน
ให้เพื่อนเข้าไปด้วยเหรอ
เราตื่นขึ้นมาแล้ว หน้าเราไม่สวยไม่เป็นไร เล็บสวย
แบบเนี้ย แล้วก็ happy แล้วเนาะ
ใช่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ Welcome to usalovever นะคะ คือตอนนี้เนี่ยเรามา Welcome แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ finish look นะคะ แต่ว่าคนที่กำลังจะ finish look ก็คือแขกรับเชิญวันนี้ค่ะ ซึ่งขวัญบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้แผ่ว ไม่ได้มาแบบเบา แล้วก็ number one ของ TikTok นะคะ เพราะว่าเขาคือไม่บอก แต่ว่าทุกคนเห็นเขาแล้วก็คือจะแบบว่าเหมือนพี่ขวัญอุษามณีมาก เพราะว่าเล็บก็ใช่ หน้าก็ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องคนนี้ไม่ต้องลงไปทำเล็บถึงที่สุราษฎร์มาทำเล็บแค่ call to เอส ซี service นะคะ Delivery เราก็จะมา Delivery เล็บถึงที่เลย เดี๋ยวขวัญจะพาไปชมน้อง แต่ว่าตอนนี้เราต้องเติมความปังให้ตัวเองก่อน เพราะว่าไปเจอน้องตอนนี้คือแผ่วแพ้ค่ะไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราสวัสดีกันไปจากทางการ usalovever นะคะ เป็นไงคืออันนี้เรา
ชุดหนูว่าใหญ่แล้วอะอันนี้คือแบบโอ้โห
ก็แพ้ เอาเราเป็นผู้หญิงสวย
จริง
เราต้องไม่มีอะไรแผ่ว เพราะฉะนั้นผมเป็นไงคะผมแน่น
นี่
หน้าไม่เหลือแน่นมาก
แน่น
แล้วก็มือ นี
เฮ้ย
่
ธรรมชาติมาก อันนี้ขอบอกเลย
คือประเด็นน่ะ ตอบความต้องการตอบนี้พี่
อ่าฮะ จริง
และอันนี้ก็คือ
ก็ดูซะก่อนสิแม่
อันนี้ถ่ายละครนะแต่ว่า
เออ
character ได้ อันนี้คือความแผ่วแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดความเป็นอุษามณีก็คือต้องเป็นแบบนี้ แล้วคืออันเนี้ยเราทำตามนี้ของตัวเราใช่ปะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เป็นคนชอบทำเล็บมาก
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ว่าเราเข้าไปที่ร้านแล้วมันไม่มีอ c เซสซอรี่อ่ะ
จริงจริงจริง
มันไม่มีจิวเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ย จากที่เราจะแบบเลือกรูปว้าวใช่ปะพอเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บแผ่วรีบอ่ะไม่ได้
อ่าฮะ เออจริงจริงจริงแล้วหนูชอบอะไรเวอร์ๆด้วยนะ แล้วดูแต่ละอย่างที่เขามีที่ร้านนะคะ ผีส่งผีเสื้อไม่พอนี่รบกวนให้ดูนี่แหวนค่ะ
ดูดิ ถึงเวลาเรา drink ไง เวลาเราให้ drink drink เรา
เออ
drink งี้ drink ได
จริงจริง้แล้วข่าวว่าไปทั่วไทยได้พี่ขวัญ
ตอนนี้เราเริ่มต้นในกรุงเทพและปริมณฑล
อ่าเกต
แล้วที่สำคัญเลยคือ Delivery ของพี่นะ เราจะเหมา
อือหือ
คือไม่ว่าเราจะไปใกล้หรือไปไกลในเฉพาะกรุงเทพเราก็จะคือแค่บริการ สามร้อย บาท แล้วก็จะมีโปรโมชั่นด้วยคือแน่นๆ และที่สำคัญนะ
อืม
ถ้าเกิดคนไหนติดอะไรเยอะๆ แบบว่าจิวเวลรี่ที่แบบโดนใจพี่ เดี๋ยวพี่ให้ gift set ที่แบบว่าเวอร์วังอลังการโดนใจจี๊ดไปเลย
เฮ้ย ยิ่งเวอร์ยิ่งได้เหรอ
ยิ่งเวอร์ยิ่งได้ เพราะว่าเวลาแบบว่าขวัญจะดูงานของทุกคน
ค่ะอ่าฮะ
เวลาแบบว่าน้องๆเขาไปทำที่บ้านถามน้องแพมได้เลยว่าแบบว่าถ้าแบบศพคนไหนติดเพชรติดผีเสื้อ
ค่ะ อ่าฮะ
ติดจิวเยอะๆพี่ขวัญจะแบบโอ๊ยสวยมากชอบเลย
อ่าฮะ โดนใจ
ดูแลลูกค้าคนนี้เลย
<laughs>
คราวหน้าเขาทำอะไรเอาฟรีไปเลยครึ่งหนึ่ง
อู้ หู
ถามกำไรอยู่ไหน
เอาได้กำไรบ้างไหมหนูจะถามอยู่
ก็ถามอยู่ว่าอยู่ไหน แล้ววันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของความแซ่บแล้วก็ความเล็บของเราธรรมดาแบบนี้
อ่าฮะ
เราจะอยู่ห้องแบบนี้ไม่ได้ เราจะต้อง go to rooftop ข้างบนแล้วเราก็จะมี
เฮ้ย ว้าย
challenge ด้วยเป็นเรื่องราวของคนรักเล็บคนรักเล็บแล้วคนสวยเท่านั้นถึงจะอยู่ใน
อ่าฮะ
usalovever ได้
จริง
แล้วเราจะไปดูกันค่ะว่า challenge ของคนรักเล็บเป็นยังไง เอาละค่ะเรา wel เอ้ยแป๊บนึงนะคะ งง มองกล้องไหนคะ อ๋อกล้องนี้ค่ะอ้ายสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราก็ welcome to usalovever นะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้องธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นน้องที่ usalovever คนแรก
คนแรกเลยเหรอแม่ แล้วขอบคุณแม่มากดีใจอ่ะนะแม่เป็นคนแรก
ใช่
คือคือคือรู้สึกว่าแม่ต้อนรับเราดีมากอ่ะเวลา
น้ำตาไหลนะแบบเช็ดเช็ด
โสบน้ำโสบน้ำนี่คือแบบโอ้น้ำที่นี่น่ากินนะคะคือแบบ
อะไรนะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ต้นไม้ น้องจะกินปุ๋ยเป็นน้ำไม่ได้
อ๋อเหรอ โอ้
อาทีนี้เราขอเช็ดนิดนึงค่ะ
เชสค่ะอาเคร
แล้วเราก็จะมาเริ่มเล่า present ตัวเองว่า
อ่าฮะ
ให้ทุกคนรับรู้ไปเลยว่านี่แหละ I am
คือหนูอ่ะเป็นเด็กผู้ชายนะคะตั้งแต่กำเนิด
นี่ผู้ชาย
หุย
หรือก็เพื่อนสาวเราเป็นเพื่อนกัน
คนชอบทักหนูผิดเรื่อยคิดว่าหนูแบบว่าเป็นหญิงแท้อะไรเงี้ย
เป็นอุษามณีค่ะ
เอ อเหมือนแล้วยิ่งหน้าเราเหมือนนะแม่นะยิ่งมาใกล้คุณผู้ชมเทียบช็อตต่อช็อตได้เลยนะคะเคยเล่นเกมจับผิดภาพไหมที่เอาไปวงอ่ะ
ไม่ใช่เป็นหญิงแท้ค่ะ เชื่อค่ะ อ่ะไม่เหมือนตรงไหน
ลองดู ช็อตนี้ลองดูค่ะพวกหนูเป็นแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยสมัยก่อนเราค่อนข้างจะเล่นแบบเด็กผู้ชายจริงๆนะเตะบงเตะบอลอะไรเงี้ยใช่ไหมคะคือด้วยความที่เราเราเพิ่งได้เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงอะไรเงี้ยเราเพิ่งเห็นโลกว่าโอ้โหเขาแต่งตัวอย่างนี้ทำลงทำเล็บไว้ผมยุบผมยาวอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองบ้างก็เลยลองผันตัวมาเมื่อวานยังเป็นชายแท้อยู่เลยวันนี้หนูเพิ่งมาเป็นเป็นผู้หญิงจริงเหมือนแม่เนี่ยวันนี้เลยวันแรก
อืม อืม ขอขอขอเล่าแบบธรรมชาติ ไม่เอาผีอะเอาความจริง แล้วทีเนี้ยคือเราอะเริ่มแบบว่าแต่งความสวยออกมาได้เมื่อไหร่
อ่าฮะ
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบนี้แหละเราเราใช่แล้วเรามีความสุขแล้ว
เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาสมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยฮะก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบว่าเฮ้ยมึงอย่ามาแล้วมาไม่สุดสิเมื่อก่อนเราจะใส่แค่ผ้าคลุม
เออ
เอ้ยใดเพราะเราเป็นคนที่ชอบอะไรพริ้วๆอะไรเงี้ยฮะ
เออเออ
เราโกหกตัวเองมาโดยตลอดว่าเราแบบชอบซูเปอร์แมนอยากเป็นฮีโร่อะไรไม่เราแค่ชอบผ้าพริ้วๆตั้งแต่เด็กๆแล้วคือจะมีแบบว่าผ้าเพื่ออะไรเงี้ยติดตัวตลอดเวลาจากผ้ากลายมาเป็นชุดกลายมาแบบเออมีชุดแล้วมันเล็บมันก็ต้องมาหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ต้องมาอะไรเงี้ยก็เลยแต่งมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ ขาด ไม่แล้วคือชื่อคำว่าธรรมชาติเนี่ยพี่ขวัญอยากรู้ว่าธรรมชาตินี่คือพ่อแม่ตั้งมาให้
อ่าฮะ ใช่คือพ่อแม่หนูเนี่ยจะรู้มาก่อนพ่อแม่หนูเนี่ยจะรู้มาเลยว่าเราเกิดมาแล้วเราสวยแบบธรรมชาติเลยก็เลยตั้งมาชื่อนี้เลยค่ะ
จริงเหรอ อันนี้อุตส่าห์งงอุตส่าห์ไปเลเวอร์แล้วอะ
เรา สวยมาแบบสวยแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
เออสวยทุกคนมีความสวยของตัวเอง
ใช่ ความจริงหนูมีชื่อเล่นนะแต่ว่าหนูหยิบชื่อนี้มาใช้เพราะเราแนะนำตัวกับใครใช่ไหมฮะเขาจะจำเราได้เลยว่าเราแบบชื่อธรรมชาติอะไรเงี้ยฮะ
อืม เออทำไมคะ ชื่อเล่นชื่ออะไร
ไม่ลองถ่ายดูจากหน้าดูจากผิวพรรณดูจากผมดูจากเล็บที่ยาว
ชื่ออะไรอ่ะชื่อไอทินเหรอ
ไม่ต่างค่ะไม่ต่างเฉลยชื่อน็อตครับผม
ถามจริง
<laughs> ชื่อน็อตเลยสิ
ชื่อน็อตเอ้ยแต่อันนี้อุตส่าห์ lover เพราะว่ามันเป็นชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เรามาต่อไปนี้ค่ะเรียกน็อตอย่าเรียกน็อตธรรมดาค่ะต้องเรียกเฮ้ยน็อตเนี่ย
นะ ใช่ เฮ้ยน็อต
เข้ามาสู่วงการ TikTok อ่ะได้ยังไงเริ่มต้นยังไงเพราะว่าของน้องคลิปทำเล็บเนี่ยนะคะเป็นล้าน
อืม ค่ะ
ทำไมเรามีอะไรให้คนเขาแบบอยากดูอยากรู้
หนึ่งเลยคือเรื่องหน้าตาของเรามันสวยประจักษ์ เราขึ้นกล้องมากอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะพี่ขวัญแพ้ค่ะ
อยากจะโจเอาจริงๆคือหนูอะก่อนหน้านี้หนูทำเกี่ยวกับการตัดต่อเป็นนักตัดต่ออะไรเงี้ยฮะรับตัดคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ให้กับโรงพยาบาลศัลยกรรมที่เกาหลี
เออ อืม อืม
ตัดเคสไทยแล้วพอโควิดเข้ามาปิดประเทศทุกอย่างปิดไม่มีเคสคนไทยไปตัดอะไรเงี้ยหนูก็เลยทำให้แบบว่างงานช่วงนั้นนะคะแล้วก็มันจะมีช่วงอยู่ที่แบบเจนนุ่นโบกำลังมาเพลงแบบทุกคนแห่เต้นใน TikTok หนู
อ่า อืม ค่ะอ่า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 
อ่ะร้องไงร้องไงขวัญสอนสิ
รู้สึกว่าแบบ เจนค่ะ
นุ่นค่ะ
หุย
ใช่ป่ะ
ร้องให้มันตรงจังหวะเขาหน่อยดีอ่ะ
น็อตค่ะน็อตค่ะ
ขวัญค่ะอ่ะ
หนูชื่อน็อตมากับขวัญและก็มากับขวัญ
อ๋อ
อ่ะแล้วขวัญร้องขวัญ
ขวัญค่ะ
วู้
ขวัญค่ะขวัญมากับน็อตแล้วก็มากับขวัญ
เออ
ไม่เตรียมกูเลย
ไม่ จริง คือช่วงนั้นอะทุกคนคือเล่น TikTok กันหมดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยน่าเล่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ด้วยความที่เราสวยก็จริงแต่เราเองไม่ได้พลิ้วเท่าเขาอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยไม่สามารถเต้นได้คือหนูนับจังหวะไม่ได้เลยนะถ้าให้นับหนึ่งสองไม่ได้เราก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นคอนเทนต์ไหมเพราะเราตัดต่อได้อะไรที่มันเป็นเรื่องราวแล้วเราชอบแสดงด้วยไง
อืม แล้วที่พี่ดูเห็นว่าคลิปเกี่ยวกับเล็บคนดูสองล้านเราทำยังไงเรามีเทคนิคยังไง
สองล้านนี่น้อยนะคะ
หรอ
เล็บเป็นสิบล้านก็มี
ทำยังไงอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะไรที่เราอินมากๆนะคะ
เออ
เราจะมีความแบบอารมณ์
แล้ว
feeling ในการเล่าที่แบบ
แล้วทำไมพี่อินยังไงมันก็สามร้อยล่ะ
<laughs>
ไม่ได้
ซื้อ ad เลยแม่
อ๋อ
อ่ะสมมติต้นไม้นี้เราเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะแล้วต้นไม้แบบคุณผู้ชมต้นไม้นี้สวยจังดูมันเจริญงอกเติบโตสิแต่ถ้าเกิดเป็นเล็บเราจะแบบ
อืม อืม
inner แบบว้ายดูสิ
<laughs>
ดู วะมันยิบยับอะไรเงี้ย
อ๋อ feeling เออ
คนก็จะชอบจริตจากก้านเออความอินของเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คลิปมันดู real แล้วก็คนแบบชอบ
แต่ว่าความยากทีเนี้ยเราก็จะมาให้ทุกคนดูเพราะว่าอย่างพี่ขวัญเนี่ยต่อเล็บยาวแบบเนี้ยมันแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างมาก
ค่ะ อืม ใช่
แลกด้วยคำนินทาแลกด้วยคนมองว่าเอ๊ะนี่คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าพี่พี่ขวัญคุยโทรศัพท์คืออ่านหน้าที่เราพิมพ์ไป
เออ อ่าฮะ
ยูรู้เรื่องยูไม่รู้เรื่องก็แล้วแต่ยูแหละ
และใช่หน้าที่เราจบแล้วนะ
ใช่ถ้าอยากรู้เรื่องอาจเสียตังค์โทรศัพท์มาค่ะแรกไม่ได้ทำเขาจะมองว่าแบบเอ๊ะต่อเล็บยาวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่ว่ามันไม่สวยเลยไม่ชอบอะไรอย่างคิดในใจอืมเล็บเล็บฉันจ้า
หน้าที่เราคือการพิมพ์ อ่า
เล็บอืมเองค่ะนึกออกปะคือร่างกายใครคือคนนั้นชอบถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราไม่มาอยู่ในร่างกายเราหรอก
อ่าฮะ นะฮะ จริงเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันต้องเลือกอะค่ะมันอยู่ในจุดที่เราต้องเลือกแล้วระหว่างเราจะใช้ชีวิตหรือว่าใช้เล็บให้สวยอะไรเงี้ยคือทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เราแค่มองเล็บแบบเนี้ยเราก็
อืม
happy แล้วเนาะ
ใช่ เหมือนกันอันนี้เป็นความสุขที่ใช่พี่อย่าลืมนะว่ามันคือสิ่งเดียวที่เราตื่นขึ้นมาแล้วหน้าเราไม่สวยไม่เป็นไร
จริง จริง จริง
นอนดูเล็บถูกป่ะ
จริงแบบเนี้ย
เล็บสวย
เฮ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ตอนเด็กๆพี่นี่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเข้าห้องน้ำคือพี่ทำเล็บตั้งแต่มสามแต่ว่าไม่ได้ต่อยาวขนาดนี้นะแล้วพี่ก็เข้าห้องน้ำไม่ได้กดชักโครกไง
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าเป็นคนมีเพื่อน
ให้เพื่อนเข้าไปด้วยเหรอ <laughs> ด้วยความที่อ่ะพี่ขวัญอาจจะมือใหญ่นิ้วใหญ่อะไรเงี้ยแต่ของหนูมันพอดีร่องไงของหนูมันนิ้วเล็กกระดูกเล็กอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบพอดีมากในการกดอ่ะเอาจริงๆของหนูนะหนูก็สามารถทำได้ทุกอย่างมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบทำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนล่าสุดที่หนูไปเที่ยวมา
กดให้หน่อย เออ หรอ เออ
ไปยุโรปด้วยความที่ยุโรปเนี่ยเงินเหรียญน่ะ
เออ อืม
เวลาทอนมามันจะบอกโอ้โหเป็นกอบเป็นกำอะไรเงี้ยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูหาของหาหาหาดึงออกมาเป็นแฟ้มออกมาแล้วเหรียญกระจายตุ้มไม่รู้กี่ยูโรแหละเกินสิบยี่สิบยูโรหนูตัดสินใจที่จะทิ้ง
กระจาย เดินออกไป
เดินออกไปเพราะว่าด้วยความที่ชุดเราเต็มแล้วหน้าเราเต็มเล็บเราเต็มทุกอย่างเราเต็มเราจะก้มเก็บเหรียญครั้งละชั่วโมงไม่ได้นะเพราะว่าเหรียญเหรียญนึงอะกว่าเราจะเก็บได้อะมันแบบไม่ได้นะ เอ ที เอ็ม เหมือนกัน
เออพี่เหมือนกัน
ตัวดีเลยคือเดี๋ยวนี้ยังดีนะคะขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมที่ช่วยให้ธนาคารในประเทศไทยมันกดโดยที่ไม่ใช้บัตรได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้รูบัตรคือเท่านี้แล้วคือ
กดเงินสด เออ ชีวิตหนูใช้ชีวิตไม่ได้ค่ะ
จริงคือเมื่อก่อนจะกดเงินสดทันทีต้องแบบให้บัตรมันออกมาแล้วเราต้องแบบแล้วหยิบยังไงอะคีบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
เออใช่
แล้วได้ข่าวว่าทิ้งบัตร เอ ที เอ็ม
ทิ้งค่ะไม่เอาก็คือแบบถ้าออกไม่ออกก็คือไม่ออกไม่เอาแล้ว
<laughs> ทีนี้ต่อไปนะพอเราคุยจบแล้วใช่ไหมแล้วเรามา
ค่ะ
challenge กันว่าคนทำเล็บรักเล็บแบบเราเนี่ยอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้แล้วเราก็มาหาทางออกกันว่า
อ่าฮะ ได้
เราจะทำยังไง
ได้ค่ะ
ทีนี้นะคะของเราคือมีกระดาษมีปากกา
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ถนัดการเขียนถูกไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่ของเราพิมพ์แต่ว่าทีนี้เราจะมาเขียนด้วยการเขียนกันว่า usalovever แล้วจะมาดูว่าตัวอักษรจะเป็นยังไงรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ อ่าฮะ ได้ ฝั่งไม่ถนัดด้วยใช่ไหม
ใช่ฝั่งฝั่งซ้ายน้องถนัดฝั่งไหนฝั่งขวา
โอเคค่ะฝั่งถนัดขวาก็ใช้ซ้าย
อ่ะงั้นเรามาหน้าฝั่งซ้าย
หนึ่งสองสาม อุ้ยกระดาษไม่พออ่ะ
เสร็จค่ะ
ใช่ไหมถูกไหม ไม่เสร็จอุสา love love
อุสา L O V E V E R
อ๋อวี อาร์ Lover
เออแพ้ค่ะแพ้แพ้
เฮ้ยจะเขียนได้เหรอ
เออเขียนได้
เขียนได้ค่ะดูค่ะว่ามันไม่ได้ทำอะไรกับชีวิตเราเห็นไหม
เออเออ
คนทำเล็บต้องเป็นคนฉลาดและมีสมองค่ะ
อุ๊ย
ใช่ปะ
แรง
ปัง challenge ที่สองนะคะ
ค่ะ
เรามาแข่งกันหยิบเหรียญค่ะว่าหนึ่งสองสามใครหยิบเหรียญได้มากกว่ากันค่ะ ไปแล้วจ้าชนะค่ะ
ไม่แล้วค่ะนี่ เหรียญเดียวอ่ะ
เล่าดิ
อันนี้คือแบบว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องของเทคนิคพี่หวานเขาจะเป็นเล็บปลายตัดไงเขาแงะได้ของหนูมันเป็นปลายแหลมคือแบบแงะ
คือคือคือเล็บปลายตัดอ่ะเขาจะแบบว่าเหมือนมีความติดไอตัวเนี้ยติดขอบได้มากกว่าถ้าเราสังเกตสังเกตได้จากว่าตัวปลายอันเนี้ยสัมผัสกับวัสดุอะไรได้มากกว่าแล้วก็ความความบางเห็นป่ะคะทรงของขวัญน่ะจะเป็นแบบนี้แล้วก็บางเพราะขวัญชอบแต่ว่าของน้องอ่ะเขาจะหนาจะยาวแล้วจะเป็นแหลมตรงนี้มันก็คือแบบหามุมไม่ได้
อ่าฮะ ขอบ อ่าฮะ หนา ใช่มันหามุมไม่ได้อะถ้าดูใกล้ๆนะฮะมันจะแบบ
เพราะว่า เห็นป่ะเห็นป่ะ
เนี่ย
นี่นี่ซูมซูมค่ะ
มันจะไม่ได้ <laughs> มันจะไม่ได้เลยอ่ะเสียหายหลายแสนมากเลยนะคะกับเศษเหรียญที่ตกอะ
อ่ะ challenge สุดท้ายนะคะ
ฮะ
หยิบการ์ดค่ะการ์ดการ์ด
อันเนี้ยฆ่าตัวตายเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเราต้องฝึกฝนบ่อยๆเหมือนรุ่นพี่แล้วเราจะชินแล้วเราเรียนรู้ไปเองสรุปแพ้ว่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
เออ หนึ่งสองสาม
อ้ายอ้ายอ้าย อุ้ยไม่ได้ติดมือด้วยนะทำไมอ่ะ
มันอยู่ที่ความเก่า
โอ้ใช่พี่ พี่ขวัญนำหน้ามาสี่สิบปีต้องได้ต้องได้แล้วแหละความเก่าอะ
ตบ ตบด้วยการเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ต้องได้แล้วอะพี่
มาในใจพี่มาไม่พูดเล่น อ่ะแล้วทีนี้นะคะเราไม่เห็นแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แซ่บ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่งตัวแต่งหน้า
ค่ะ
ทำผม character ดูแรง
ก็พอตัวค่ะ
อ่าทีนี้ก็วันนี้นะคะพี่ขวัญจะมีเครื่องสำอาง ยู ซี Cosmetic เป็นเครื่องสำอางสำหรับผิวแพ้ง่ายต่อไปน้องจะไม่เป็นสิวเผยผิวเผยความสวยได้ตลอดไปค่ะ
ว้า ว ขอบคุณค่ะ อุ้ยสวยมากเลิศ
แล้ว แล้วพี่ขวัญก็จะให้ความสวยของเรื่องเล็บนะคะก็คือได้นี่อยู่นี
เฮ้ยแบบให่ม่แบบสับ voucher แบบใหม่
ใช่ <laughs> สวยมากเพราะว่าถ้าเราเอาป้ายมาไม่ได้แพ้แพ้ชุดแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ป้ายอยู่นี่นะคะ
เออป้ายอยู่นี่ค่ะมูลค่า
อยู่นี่ค่ะ
ห้าพันบาท
อยู่นี่ค่ะ voucher อยู่นี่
พอแล้วเหนื่อยค่ะแล้วต่อไปนะคะหรือว่าแฟนๆของ usalovever เนี่ยใครจะมี challenge แบบไหนว่าเอ้ยพี่หนูต่อเล็บยาวหนูทำวันนี้ได้หนูทำวันนี้ไม่ได้อยากโชว์เมาส์มอยมาแล้วเดี๋ยวพี่กับแบบเออน้องธรรมชาติเนี่ยเราจะมาต่อเราจะมาทำ
ค่ะ แบบอยากโชว์
challenge กันอีกว่าเฮ้ย
ได้ค่ะ
ฉันทำได้เฮ้ยอันนี้ฉันทำไม่ได้คอมเมนต์ไหนโดนใจนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาทำใน usalovever ค่ะแล้วเราก็จะเราจะชวนน้องคนนั้นมาด้วยเออมาแข่งด้วยกันเลยว่าอ่ะหลังจากที่ฝึกฝนไปแล้วใครทำเก่งกว่ากันระยะเวลาเร็วกว่ากัน
เลิศ จริง เอ อแล้วใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เจอคลิปดีๆ สนุกๆ แบบนี้นะคะ กับพี่อุษามณีของเรานะคะ
และที่สำคัญนะคะ เราต้องขอบคุณโรงแรมคินตันมาลัยค่ะ ที่ให้เราทั้งสถานที่ทำเล็บ Delivery นะคะแล้วก็มาอยู่
ค่ะ
rooftop ข้างบนนั่งคุยกันแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่นะคะขอบคุณชุดนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้ จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองเลยค่ะ
จริงเหรอ ตัดเองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เราก็ใช้เงินแก้ปัญหา ไม่ใช่ก็มา
ตัดเสื้อผ้าเป็นไหม
ไม่เป็นเลยหนูไม่มีความรู้แต่หนูชอบหนูชอบดูว่าเอ้ยคนเขาแบบอุ้ยตัดชุดนงชุดนี้อยากได้อะไรเงี้ย
อ๋อ พี่ว่าต่อไปนะลองทำเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองสิสำหรับคนไซส์ใหญ่
อ่า
เพราะว่ามันมีหลายคนที่แบบว่ามีแบบ inner แบบเราเนี่ยหรอไหม
อันนี้ อันนี้เป็นแผนแบบว่าไกลๆเลยเพราะว่าแผนจริงๆที่หนูจะทำธุรกิจก็คือแบบธุรกิจทำเล็บอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบรับจ้างแม่บ้านอะไรเงี้ยที่หนูอยากทำจริงๆหนูอยากแบบว่าทำธุรกิจทุกอย่างเหมือนพี่ขวัญเลยอะไรเงี้ยฮะ
ได้ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาบริษัทพี่ไปเลย เอาชื่อมารวมกันเลย เราไปไหนเราไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ไปไปไหน
ไป
ไปเถอะกลับบ้าน
ไป
ไปกลับบ้านไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ
เจอกันใน usalovever นะคะ
ผู้ชมให้ดูคือด้วยความที่เราเป็นคนที่เวอร์อยู่แล้วนะ
เออ
แล้วร้านบางร้านอย่างที่พี่ขวัญบอกไปตอนแรกอ่ะคือถ้าเกิดมันไม่มีจิวเวลรี่อะไรเงี้ยที่มันแบบตอบโจทย์เราอ่ะ
ใช่ มันไม่ฟิน
มันไม่ฟินจริงๆและอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วมันรู้สึกเออนี่แหละใช่มันตัวฉันอะไรที่ยุ่งยากในชีวิตเกิดขึ้นมาอีกสักนิดเนี่ยมันใช่เลยมันแบบเราจะใช้เรียบง่ายไม่ได้นะ
<laughs> ทุก ไม่ได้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 ความสวยไม่มีอะไรง่ายค่ะ
ไม่ได้ จริง
ความสวยมันต้องมาด้วยความยาก เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นผู้หญิงทุกคนจะสวยหมด
จริง จริง
ดูในที่นี้ผู้หญิงสวยไม่กี่คน
อ่ะสองแล้วบวกสองที่อยู่หน้าจอแล้วสอง
คนอื่นช่าง คนอื่นช่างเขาเพราะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
จริง